สวัสดีครับ นี่คือ EP 0 ของโปรเจกต์เกม Roblox ที่ผมกับเพื่อนกำลังสร้างขึ้นมาครับ ผมอยากเล่าให้ฟังสั้นๆ ว่าทำไมพวกผมถึงอยากสร้างเกมนี้ขึ้นมา และพวกผมทำอะไรกันมาแล้วบ้าง จริงๆ แล้วมันเป็นความฝันของพวกผมที่พวกผมอยากสร้างอะไรสักอย่างเป็นของตัวเอง และนั่นคือเกม Roblox ซึ่งจุดเริ่มต้นมาจากเพื่อนผมที่ชื่อว่าบูมชวนพวกผมมาสร้างโปรเจกต์นี้ด้วยกัน โดยบูมเป็น dev ที่รับจบกับทุกอย่างเลยครับ โค้ดไปถึงแอนิเมชันแล้วก็เอฟเฟกต์ skill ส่วนผมมีหน้าที่ปั้นโมเดลและทำแอนิเมชันครับ ส่วนเพื่อนผมอีก2คนคือปอนทำเอฟเฟกต์ skill และช่วยผมปั้นโมเดล และนัทมีหน้าที่ออกแบบสิ่งก่อสร้าง prop และสถานที่ภายในเกม โดยพวกผมเริ่มต้นศึกษากันตั้งแต่ศูนย์เลยครับ ตั้งแต่การเขียนโค้ดยันการปั้นโมเดล แล้วก็การทำเอฟเฟกต์ต่างๆ การใช้ Roblox Studio การทำ Moon Animation ซึ่งโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากครับสำหรับพวกผมท้อบ่อยมากและล้มเหลวก็บ่อยมากครับ ซึ่งคนที่หนักที่สุดคือ dev ของพวกผมครับ เพราะมันจริงจังและอยากให้โปรเจกต์นี้เป็นจริงมากๆเลยครับ และนี่คือภาพตัวอย่างและเรื่องราวของพวกผมครับ สุดท้ายนี้พวกผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกผม และอยากให้เพื่อนๆทุกคนได้เล่นเกมของพวกเราอย่างมีความสุขในสักวันหนึ่งจากเด็กอายุ 20 ต้นๆที่อยากสร้างอะไรสักอย่างเป็นของตัวเองครับ